สนุกกับปาร์ตี้ได้ทุกที่ทุกเวลากับลำโพง JBL Partybox Stage 320 ที่มีลูกเล่นครบทั้งแสง สี เสียง การันตีด้วยรางวัล Red Dot Winner Award ปี 2024 และ IF Design Award ปี 2024 นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Mahajak Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมโบแว่นนะครับ ในวันนี้ผมอยู่กับลำโพง JBL Partybox Stage 320 ซึ่งดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์แบบลำโพง JBL Partybox นะครับ ที่จัดเต็มไปด้วยไฟเอฟเฟกต์ในส่วนของด้านหน้าที่จะ sync ตามจังหวะเพลง โดยมีน้ำหนักอยู่ที่ 16.5 กิโลกรัมครับ มาพร้อมกับด้ามจับแบบยืดสไลด์ได้ มีล้อลากที่ใหญ่และทนทาน และกันน้ำกระเซ็นได้ในระดับ IPX4 ให้คุณปาร์ตี้ได้ทุกที่เลยครับ มากันที่การควบคุมลำโพงนะครับ ที่ด้านหน้าเริ่มจากทางด้านขวามือของผมนะครับ คือ Control Knob ที่ใช้ปรับไฟ Light Show ตรงกลางคือปุ่ม Power แถบไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ ปุ่ม Bluetooth ปุ่ม Auracast ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อลำโพงที่รองรับ Auracast หลายตัวแบบไร้สายได้อย่างง่ายดายด้วยปุ่มนี้เลยครับ และถัดมาคือปุ่ม Bass Boost ที่สามารถ boost เสียงเบสได้ 2 ระดับ ต่อมาคือปุ่ม Control Knob นะครับ ที่มีไว้สำหรับควบคุมระดับเสียง เล่นเพลง หยุดเพลง เปลี่ยนเพลง ส่วนแถบตรงกลางนี้ก็คือปุ่ม Party Button ซึ่งจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ เพิ่มลูกเล่นให้กับเพลงของคุณเหมือนเป็น DJ จริง ๆ เลยครับ ต่อมาในส่วนนี้เป็น Control Knob นะครับ ซึ่ง Control Knob เหล่านี้จะใช้ปรับแต่งไมโครโฟนนั่นเองครับ ที่แผงด้านหลังของลำโพงมีไฟ LED สำหรับใช้งานในที่มืดเพิ่มมาให้ด้วยนะครับ มีช่องสำหรับเสียบไมโครโฟน 2 ตัว โดยที่ช่องหนึ่งเนี่ยจะสามารถเสียบกีตาร์ได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีช่อง USB ช่อง AUX in และช่องสำหรับการเชื่อมต่อลำโพงแบบ Daisy Chain ลำโพง JBL Partybox Stage 320 มาพร้อมกับพลังเสียง JBL Pro Sound ที่มีกำลังขับ 240 วัตต์ ให้เสียงเบสที่ลึกแม่นยำด้วย Woofer High Sensitivity ขนาด 6.5 นิ้ว 1 คู่ และให้เสียงสูงที่ชัดใสด้วย tweeter ขนาด 25 มิลลิเมตร 1 คู่ ยกระดับคุณภาพเสียงไปอีกขั้นด้วย AI Sound Boost ที่จะวิเคราะห์เสียงแบบ Real Time โดยใช้อัลกอริทึม AI ปรับเสียงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนั้นๆ แบบอัตโนมัติครับ เชื่อมต่อได้เร็วเสถียรด้วย Bluetooth 5.4 มีแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้นานต่อเนื่องสูงสุด 18 ชั่วโมง และเพิ่มช่วงเวลาปาร์ตี้ของคุณให้ยาวนานขึ้นอีก เพราะ JBL Partybox Stage 320 สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ ให้คุณสนุกได้เต็มที่แบบไม่มีขีดจำกัด นอกจากนี้ JBL Partybox Stage 320 ยังรองรับการชาร์จเร็วด้วยนะครับ โดยการชาร์จเพียง 10 นาทีก็สามารถใช้งานได้นานถึง 2 ชั่วโมง และการชาร์จแบตเต็ม 1 ครั้งใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงเท่านั้นครับ และแน่นอนนะครับว่าเราสามารถปรับแต่งการใช้งาน JBL Partybox Stage 320 ได้อีกเยอะผ่านแอปพลิเคชัน JBL Partybox ไม่ว่าจะเป็นการปรับไฟหน้าตัวเครื่องผ่าน Light Control หรือว่า Effect Lab ที่มีเสียงเอฟเฟกต์มากมายเพิ่มความสนุกให้กับปาร์ตี้ของคุณ หรือว่าจะเป็นการปรับ Equalizer และยังสามารถเชื่อมต่อลำโพง 2 ตัวเพื่อให้ได้เสียงแบบสเตอริโอ โดยเข้าไปที่ Create a Stereo Pair นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อลำโพงหลายๆตัวด้วย Party Together โดยเข้าไปที่หน้า My Product ไปที่ Party Together แล้วก็ Add ลำโพงได้เลยครับ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปฟังพลังเสียงของ JBL Partybox Stage 320 กันแล้วครับ สำหรับ JBL Partybox Stage 320 ราคาปกติอยู่ที่ 35,000 บาท ราคาโปรโมชั่น 25,900 บาทนะครับ หาซื้อได้ที่โชว์รูมมหาจักรทุกสาขา ร้าน Sound City ทุกสาขา ร้าน Dream Theater ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ หรือสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ www.mahajak.com และเพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าที่ซื้อไปนั้นเป็นของแท้แน่นอน ให้สังเกตที่สติ๊กเกอร์มหาจักร plus ที่แปะอยู่หน้ากล่องสินค้านะครับ และสแกน QR Code เพื่อรับสิทธิประกันเพิ่มอีก 3 เดือน เป็น 1 ปีกับ 3 เดือน และยังได้รับสิทธิ์เป็นสมาชิกมหาจักร plus เพื่อรับสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโบแว่นหมดหน้าที่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ